เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูงานป้ายที่ติดตั้งภายนอกได้ เป็นงานกล่องไฟที่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มนิยมกันเพราะว่าราคาค่อนข้างจะถูก และมาแทนป้ายกล่องไฟที่เป็นอะคริลิกได้ งานตัวนี้เป็นงานกล่องป้ายไฟพิมพ์ด้วยระบบ UV เขาเรียกว่างานกล่องไฟพิมพ์ผ้า UV 3P นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟดู นะฮะเห็นไหมครับ ความสว่างของเขาเขาจะสว่างจ้ามากกว่างาน ป้ายที่เป็นอะคริลิก เพราะว่างานตัวนี้เป็นใช้ผ้าที่มีความเรืองแสง งานตัวนี้ยาวประมาณ 6 เมตร ติดตั้งตอนกลางคืนก็จะเหมาะมากนะครับ โครงสร้างจะเป็นอลูมิเนียม ทนแดดทนฝน หนาประมาณ 10 เซน มี 6 เซน 10 เซน แล้วก็ 6 เซน 6 เซน 8 เซน 10 เซนนะครับ สวยงามครับงานตัวนี้ติดตั้งบนหลังคาได้นะฮะงานตัวนี้ สามารถเปลี่ยนแผ่นผ้าได้เมื่อต้องการ ครับท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ที่ร้านอ้อป้ายอิงเจ็ต เราผลิตทุกไซส์งานนะฮะ นี่ครับ ขอบคุณครับ